เอาละครับมาครับรอบนี้มีปืนคกนะฮะ <laughs> ปืนคกที่จริงใจ ปืนคกที่จริงใจ โอ้ ไล่ไป โคตรเดือดผมบอกเลย อุ้ยสองหัว จะโดนไหม ถึงปะวะ น่าจะได้อยู่นะ ขอว่ะ ถังว่ะ โอ้ยสวยโอ้ โคตรเดือด ถังแตกมาเนี่ย โอเคไล่เซตไล่เซต แตกก็มารถถังเนี่ย บักแตก โคตรเดือด อะไรครับเนี่ย โคตรเดือด เอาเรื่อง โอ้โห อย่างเดือดผมบอกเลย เอามันอย่างเดียวครับตอนนี้ โอ้ย สองตัว สามตัวเว้ย โคตรเดือด ปืนพกโอพี เอาเรื่อง ยิงทิ้งทำไมวะ
Ammo, soldier. Nice try, guys!
ยิงเข้าไป สวย อัดเข้าไป อัดเข้าไป ปืนพกเปลี่ยนชีวิต ข้างบนต้องมีตัวผมบอกเลย ระเบิดมา ข้างบนไม่เห็นเลย ลงไหนลงบนนู่น 3-0 นิดเดียวเอง ไม่แตก ครบมาแล้วเว้ย ไป ไป ไปละ สวย เครื่องบินมันกระหน่ำรัวๆเลย แตก เพื่อนระวัง ถังแม่งกระหน่ำรัวเลย มองไม่เห็นเลยเว้ย เข้าไป มันมีตัวข้างบนนั่นน่ะ รอจังหวะดีๆ นำไป นำไป โคตรเดือด damage ไม่แรงแต่ชัวร์ รอจังหวะ หมุนมา สวย เติมกระสุนให้แน่นหนา โอ้โห โอ้โหเกือบด้อง เพื่อนเอาจริงเหรอ โอ้โหด้องตัวแรก โคตรเดือด เกิดไกลเลย มันปีน เพื่อนเรามันปีนป่ายกันไปข้างบนนะ มันไปไล่ตัดกันบน โอ้โห ยังเดือด เดินแรงเดินแรง ไป เข้าไป ตามไป เฮ้ยติดแล้ววะ รถถัง วุ่นวายอ่ะ โดนระเบิดโคกไปวุ่นวายจัด บักแตกอีก ติดอีก ลงไป แม่งเอ้ยติด มันบุกเข้าไปละ อัดเข้าไป มาเดี๋ยวเราก็อัด โคตรเดือดผมบอกเลย สวย นำไป ระเบิด ไปแล้วจ้า ยังไม่เห็นนะข้างบน สวย โอ้ ตามไป อุ้ยโอ้โหไม่ออกมาข้างนอกเลยเว้ย โคตรเดือด มันไม่ตายไงวะ
Got me! Help me, buddy!
มันไม่ต้องเฉยเลยโดนมีดตัดว่ะ เช่นไหนเพื่อนกูโดนมีดฟันว่ะ โคตรแรงอะบอกเลย บินเกะกะชิบหาย โอ้ยเดือดจัด โคตรเดือด ระวัง ตามแหลก ระวังเว้ย เดินมาไล่หลัง โอ้โห โอ้โหอย่างนัว อะไรอ่ะ ป้าย โคตรเดือด บักแดก ลงไป ลงไป ไป สวย ติดเพื่อนหมดเลย เอาละเสร็จ
I got ammo.
เฮ้ยเกะกะจังวะ สวย
Anyone need ammo?
ระเบิดมาละ <coughs> ขอมาลงกันชุดใหญ่เลยเว้ย โคตรเดือด รอของรอของ ปืนคกก็ไม่ต้องมีลนลาน ต้องมีโดน โคตรเดือด ผมไม่ได้เป็นหัวหน้าเว้ย ไป ถึงไป ถึงไป ไป สวย ทำไป โอ้เจ็บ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  โคตรเดือด ยังเดือด สองดองหนึ่ง เอาไว้ยัดลูกแบบตึงๆอุ้ย พวกเราดองรัวๆเลยเว้ย นำไป โดนรถถังนั้นน่ะ กำแพงอีก ลำไป ติดอะไรวะ สวย เติม เข้าปอก โอ้โหข้างบน สวย
I'm hit!
ทุบหน่อยดิเพื่อน โคตรเดือดเลยเพื่อน ยอมรักจากใจ
I got ammo. Get out! You see that?
โคตรเดือด ตีลังกา
Nice try, guys!
โดนอย่างหนักบอกเลย โอ้ข้างบนอ่ะไม่มีใครตอดเลย ก็เพื่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นิดเดียว ลงเลยได้บ้างวะ แต่ไม่พอลง โอ้ยตีลังกาเลย
Still one thing!
เราตัด
Watch yourself!
ถึงอยู่ โคตรเดือด ปิด โอ้โอ้ โคตรเดือด ฮึบ
Too damn close!
บุกเข้ามาได้ไงวะ สวย
Help me, buddy! I'm hit!
รอหมอชุบ หมอค่อยๆค่อยๆไล่ชุบ ขอบคุณมากคุณหมอ คุณที่เลิฟ จบเลยเว้ย สวย เดี๋ยว
Yeah! You see that?
ฟังไม่ได้วะ ผมอยู่ในจังหวะระเบิดลง
Damn, that was close!
โอ้โห เอา ได้สามโอ้โหได้3ตัว
I'm hit!
ถือว่าคุ้มจัด ฝังไปยังวะ ไม่ได้เหรอ
Requesting air support on these coordinates.
ลงไปข้างบน ลงมาเล่นๆเหมือนกันแหละ ตามไป สวย ถูกไปแล้วเหรออะไรวะ ขนาดไปกันแหละ
Anyone need ammo?
ไปแล้วจ้า มีดีเลย์นิดหน่อย
You need ammo?
โคตรเดือด หมด ที่ผมเห็นข้างบนด้วย โอ้โหวิ่งออกมาป่าดแล้วเนี่ย เรียบร้อย28 ด้อง 2โคตรมัน